ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นะคะ ก็อยากฝากถึงท่านผู้บริหารโรงเรียน และก็คุณครูในทั้ง 198 โรงเรียนเลย ค่ะทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นะคะ ก็ได้พูดคุยกับผู้บริหารในการเตรียมการเปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกา โดยให้ทางโรงเรียนประเมินตนเอง แล้วก็มีโรงเรียนประเมินในสังกัด 198 โรงเรียน ประเมินผ่าน 197 มี 1 โรงเรียนที่ไม่ผ่าน จะเปิดเรียนได้ในวันที่ 1 พฤศจิกา มีเปิดเรียนไม่ได้อยู่ 1 โรงเรียนนะคะ แล้วก็มีเรียนแบบหลายแบบนะคะ มีเรียนแบบ 1 วิธี เรียนแบบ 2 วิธี เรียนแบบ 3 วิธี เรียนแบบ 4 วิธีนะคะ แล้วบางโรงเรียนก็เรียนแบบโดยใช้กลุ่ม AB บางโรงเรียนก็เรียนสลับวันจันทร์พุธศุกร์ แล้วก็วันอังคารวันพฤหัส บางโรงเรียนก็เรียนเช้าบ่ายในลักษณะนี้ แต่ทุกโรงเรียนทั้ง 198 โรงเรียนเราได้ประเมินความพร้อมในการเปิดเรียนเรียบร้อยแล้ว เปิดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี่ 197 โรงเรียน เปิดวันที่ 8 พฤศจิกายนนี่มี 1 โรงเรียนค่ะ
ได้วางมาตรการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังไงบ้างครับท่านครับ
เราได้ประสานทั้งสาธารณสุขและก็ทั้งสบคนะคะ ในการวางมาตรการความปลอดภัยของลูกๆนักเรียนเรานะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ผ่านการประเมินของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีมาตรการในการสวมแมสนะคะ เจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ในห้องเรียนมีการเว้นระยะห่างในการนั่งเรียนนะคะ ในการดูแลเด็กนักเรียนอย่างเข้มงวดทุกโรงเรียนเลยค่ะ
อยากฝากถึงคณะ